จังหวะนี้โอ้โหวันนี้รวมจังหวะโขกทำประตูของนักเตะระดับโลกครับสวยๆทั้งนั้นครับ นะครับมาดูลูกแรกก่อนครับ เป็นลูกเปิดของนะครับเดี๋ยวมาดิครับแล้วก็เคกโดยโอ้โหคริสเตียโนโรนัลโดครับนี่ครับชี้ไปที่ศีรษะครับ ในภาพช้าครับ เออเป็นจอมโขกแล้วครับ แล้วลูกนี้สุดสวยครับนะโอ้โห โรบินฟานเปอร์ซี่ครับโอ้โหทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับ โอ้ลูกนี้สุดๆเลยครับ แล้วเนี่ยครับแกวิ่งไปชกหน้าหลุยฟันกันทีนึงครับโอ้ไม่ใช่ครับแตะมือครับ แล้วว่าจังหวะนี้ครับ เป็นของเอลกาปิตันครับคาร์เลสปูโยครับโอ้โหโขผ่านมือมาเรลนอยเออร์เข้าไปครับเนี่ยครับ ทีมชาติ สเปนครับลูกนี้ก็สวยเช่นเดียวกันโอ้โห เซคิโอรามอสครับโอ้โหเนี่ยครับลูกนี้ได้เป็นเนี่ยในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ นะครับลูกสุดท้ายนี่ก็โอ้โหนี่ครับส่วนสูงไม่เกี่ยวครับโอ้โหเรียวเดลเมสซี่ จัดระเบียบร่างกายสุดยอดครับแล้วก็เคกผ่านนะผู้รักษาประตู ฟาน